ท้วงเด้อ้ายวังหนึ่งนี่
ประท้วงอยู่ในสาย
ก็เห็นใน
คนสกคนจังไดเป็นร้อยเป็นพัน
ข่าวนี่ เออ
ประท้วงอยู่ได้เจ็ดร้อย
อยากได้วันละเจ็ดร้อยเจ้าคิดจังไดค่าแรงหั่น
จะไปเห็นรถบ่รถอันเทเลอร์
บ้านเฮานี่หวะ
บ่ได้บ้านเฮาเลยแรงงานลาวเฮาไปสิไปกล้าเนาะ
รถตั้งไปเลยนะเพิ่นยางไป
เออ
อืม
แรงงานลาวเฮาสิไปกล้า
ประท้วงอยู่ใส่บาทนี่
ประท้วงใส่ก้อยโบเห็นในคลิปอยู่แวบๆนะ
จังว่าเห็นเจ้าหน้าที่แต่รายละเอียดบ่ชัดเจนนะ
เอออาจจะเขา
ว่ามีมีมีมามาอีหลี
มาอีหลีเด้
อืม
ปริญญาตรีเงินเดือนขั้นต่ำหมื่นห้าประเทศไทย
อ่า
พม่าบ่
คนไทยนี่แล้ว ปริญญาตรีเงินเดือนหมื่นห้า
คนไทย
อืมครับผม
จบปริญญาตรี
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าเฮียนมาแต่ไส
สบายดีไอ้ต้นสบายดียังบ่ได้สบายดีสบายดีไอ้โบสบายดี
สวัสดีครับวันนี้ก็สบายดี
สำบายดี
อ่าครับผมสบายดีไอ้
สบายดี
ครับผมเต้ยพล Channel ครับพี่น้องมื้อนี้จับจูดครับมาเห็นไอ้ต้นหาโต้ยากช่วงนี้
เออตายไปจูกันเลยวันนี้นี่
เข้า เข้าโต้หาอ่าเข้าโต้ยะหาหาโต้ยากเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
เอ้า
มีเรื่องเล่าวเด้เต้ยพลมาเห็นมื้อนี้ก็อยากถามอ้ายนะ
อืมอืมอืม
อ่ามันแม่นอหลีบ่ค่าแรงเจ็ดร้อยนี่
ค่าแรงเจ็ดร้อย
เป็นพันก็มีหมดเลยล่ะ
ฮะ
ค่าแรงเจ็ดร้อยมันก็ต้องงานฝีมือใดถ้าว่า
บ่ว่าแรงงานมาประท้วงอยากขอขึ้นค่าแรงเจ็ดร้อยเพิ่นว่าสามร้อยห้าสิบบาทบ่พอกินไอ้ต้นเฮ็ดงานมื้อเท่าใดเดี๋ยวนี้พอกินอยู่บ่
ข่อยว่าตรงๆเราข่อยอยู่นี่สิบปีเลยอยู่ร้านเฒ่าแก่ข่อยข่อยให้งานวันละสามร้อยเจ็ดสิบบาท
พอกินอยู่บ่
ข่อยพอกิน
เหลือ
เหลือกิน
จะได้สร้างเฮือน
อยู่บ้านเฮามันเดือนเท่าไรอยู่บ้านเฮาเฮาก็ต้องกินเฮาต้องเบิ่งพร้อมบ่แม่นว่า
อืมครับผม
สิมาอยู่ประเทศไทยเลยสั่งของออนไลน์มื้อละหกเจ็ดร้อย
โอ
โอ
มันก็บ่พอกินแล้
้
้
ว
เงินเป็นพันก็บ่พอหรอกกัน
แม่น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 
บ่ต้นนี่ซื้อไข่มายี่สิบบาทเนาะยี่สิบบาทไข่นี่สิได้อยู่ประมาณสี่ฟองห้าฟองเนาะ
แม่งกินบ่เนี่ย อ่ะอ่ะ
สี่ฟองห้าฟองบ่ต้นนี่ป่นได้บางเทื่อก็ป่น
อ่า
ปนไข่
ไข่
คนไข้
โอ้ย
ย้อนย้อนว่าเราบ่
เอาพ่อแม่
ไข่อยู่จะปนไข่
มีเนาะ ย้อนว่าเรา
แต่กี้ตอนบ่ต้นเข้าโรงเรียน
อืม
ปนปนวิญญาณไข่
นี่ตอนบ่ต้นเข้าโรงเรียนเนี่ยลูกลูกแม่บ่ต้นนี่เก้าคนเนาะ
หวาย
อืมอืมอืม
ฮะ
เข้าโรงเรียนก็พร้อมกันก็สามสี่คนลัก้
โอ
ลักไข่ไข่ไก่แม่นะไก่ไก่บ้านนะไก่บ่แม่นไก่พันธุ์เออไก่บ้านเฮาไก่เลี้ยงนะแม่ว่าจะให้มันออกลูกให้มันฟักให้
อ๋อไก่บ้านเราไก่เลี้ยง
อ่า
มันออกลูก
โดย
อืม
ก็ไปลักกินแล้วเลิกแต่โรงเรียนมาก็ลักแล้วก็คั่วใส่น้ำปลาแดกก็ใส่พริกแห้งใส่
โดยโดย
เฮ้ย
หอมแดงใส่น้ำหลายๆปั้น
อ๋อใส่
เฮ้ย
ข้าวจ้ำเนี่ย
ผักบัวบ้านเราเนาะ
เขาถามเรื่องแรงงานเจ็ดร้อยบาทพม่าจะคุยเว้าเรื่องไข่แม่นโอ้
บ่เรื่องประหยัดบ่เรื่องประหยัดบ่เรื่องประหยัด
เว้าเรื่อง
ย
บ่เรื่องประหยัด
ประหยัด
เว้าง้อมไปก่อน้
โอ
บ่
บ่เรื่องประหยัด
ประหยัดบ่
อืม
อืมถามว่าเรื่องค่าแรงเจ็ดร้อยบาทถามว่าถ้าทั่วไปนะได้บ่บ่ได้หรอกบ่ต้นว่าถ้าแค่ว่า
บ่บัดนี้บ่าวต้นสงสัยเพิ่นรับปริญญาตรีนี่เพิ่นได้บ่เจ็ดร้อยคนไทยแท้ๆเจ้าของประเทศแท้ๆน่ะ
บางบางคนอาจสิได้อยู่ได้ได้ก็ส่วนหลายอยู่เนาะเจ็ดร้อยปริญญาตรีนะ
อืมแต่
พัน
ส่วนหลายอยู่
ว่านี่แต่นี่ความรู้บ่มีนะแต่ข้อยอยากได้นี่บ่แม่นคนบ้านเพิ่นอีกต่างหากแต่ว่าข้อยอยากได้นี่
หนึ่ง บ่ฮู้จังใดเขาสร้างบ้านสร้างกรุงเทพไปปื้อมา
ฝันไปบ่ฝันไปบ่ลืมตัวเองไปบ่ลืมกระพืชเจ้าของไปบ่เฮามาอยู่ประเทศเขาใดนี่นะเฮามาอยู่ประเทศเขา
สำ อืม สำหรับไอ้ต้นได้ว่าเหมาะสมบ่เรื่องนี้หรือว่าจั่งใด
มันบ่เหมาะสมอยู่แล้วมันเหมาะสมมันอยากได้เกินไปนะเฮาเป็นมนุษย์เพิ่นอยากได้ดาวมันสิได้
บ่คันคันคันไอ้ต้นเป็นเจ้าของประเทศนี่ไอ้ต้นสิเฮ็ดจั่งใด
ไล่หนีเท่านั้นตัว
โอ้ไล่หนีเลยบ่
คนใหม่ตัวเอาคนที่มันพอใจตัว
บ่ได้เอาแอนำอีก
คือเมียคือกันเมียบ่พอใจอยู่นำเฮาก็ไล่หนีเมีย
เออเอา
โอ
เอาคนที่พอใจอยู่นำเฮาได้
จั่งซั้นเล้ย
ผู้โหดแท้
บ่ได้โหดมาเอาความจริงเนาะสู้เมียบ่อยากพอใจอยู่นำเฮาเฮาสิเอาอยู่เฮ็ดหยังอันนี้คือการแรงแรงงานเมียนมาอยากได้ค่าแรงเจ็ดร้อย
เอออาๆๆ อื ม
คือเศรษฐกิจประเทศไทยไปได้เงียบแบบนี้เฒ่าแก่เพิ่นเอาเงินมาใช้จ้าง
ก็ต้องเห็นใจเพิ่นแหน่เนาะ
กับประคับประคองไปก่อนคือบ่ต้นนี่อยู่นำเฒ่าแก่สิบปีบ่ต้นบ่ได้เรียกร้องนะ
เพิ่นให้เราเฮ็ดงานก็ดีเนาะอ้ายเนาะ
เพิ่นเอาเฮ็ดงานก็ดีบ่แม่นว่า
โอ้
เพิ่นบ่ให้เฮาก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น
แม่นๆๆ
บ่แม่นเพิ่นเป็นคนผิดบ่ต้นคืออยู่เสมอว่าเฮานี่เป็นผิดเฮานี่เป็นคนผิด
แม่น แม่น
เป็นหยังคือผิดเฮามาเป็นลูกน้องเพิ่นเฮามาเฮ็ดงานนำเพิ่นเฮาบ่มีสิทธิ์ไปเรียกร้อง
แม่น อืม โอเคนะสำหรับเรื่องนี้ น้องอยากถามอีกเรื่องนี้บัดนี้ได้บ่
อือๆๆๆ
เคยเห็นเจ้าเห็นคลิปอยู่บ่
คลิปใดเนาะบาด
โอ้ย
ทองคำลาวว่าซั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ว่ะ
อืม
อือๆ
บัดมาขายอยู่ไทยบัดเขาสั่งแล้วทอง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น เขาว่าลาวต้มลาวมันแม่นอีหลีบ่อ้าย
อืม
โย่หมอคนซื้อน่ะคนไส
คนลาวแหล้วเนาะ
ร้านทองร้านไผ
ร้านทองก็อยู่ลาว
นี่อันนั้นแหละลาวต้มลาวถูกต้องแล้วผู้เฒ่า
บัดนี้แล้วมาขายอยู่ฝั่งไทยแล้วเขาเอาเข้าตรวจค่าหาทองเด้บัดนี้ คนไทยเขามีเครื่องมือมาตรฐานเด้เขาตรวจให้เบิ่งเลยยัดให้เบิ่งเลยเด้
นี่เนาะบ่ต้นก็อยากฝากบอกอีกนี่ฝากบอกฝากบอกคนคนลาวหลายๆคนยังมีความเชื่อผิดๆว่าว่าอยากซื้อทองไทยทองไทยแล้วไปขายอยู่ลาวแล้วมันบ่ได้
เออ อืม ว่าทองบ่ฮอด เก้าสิบเก้า
บ่ทองบ่ฮอดเก้าสิบเก้าแม่นอยู่มันบ่ฮอดอยู่ทุกคนแต่มันมันเป๊ะอะมันบ่โกงอะ
เขาบอกความจริง เอออา
มันบ่โกงอะคือประเทศไทยบ่โกงอะสมมุติว่าเจ้าขายอยู่ลาวบ่ได้เจ้าบ่ต้องห่วงเจ้าข้ามมาอยู่แล้วนครพนมมุกดาหารจะมาขามมาขายอยู่พี่มันแน่นอนกว่าเข้าใจบ่
ๆ อืม คือเว้าง่ายๆบ่แม่นร้านบ่แม่นโลโก้ร้านเพิ่นเพิ่นก็รับซื้อคือเก่าขอแต่เป็นทอง่ไทย
แม นทองไทยคือมีมาตรฐานรัฐบาลเพิ่นอ่าแม่นหยัง้สมาคมค้าทองคำเพิ่นมีตรวจวัดมาตรฐานทุกคนบ่แม่นสี่สุ่มสี่สุ่มห้าบ่มีเด้
โอ อือ ๆๆอ๋อ
โดยเฉพาะแม่นอยู่ตามห้างตามหยังนี่
คือเพิ่นมีหน่วยงานที่ดูแลโดยเฉพาะ
โอ้เจ้าสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้
ผิดกฎหมายอีก
โอ้คืออยู่บ้านเฮาบ่แม่นต้องเว้าดอกทุกคนเนาะจักว่ามีหน่วยงานตรวจหรือบ่
บางเทื่อเราก็เห็นเส้นบาทหนึ่งเส้นฮาวเสือกควายนี่
บางเทื่อก็ยังออกเขียวๆได้
แม่น
เห็นอันทองป่าข่อยทองบ่ป่านะวะคือเขียวแท้ว่าทองลาวเป็นอย่างนี้วะเอา
บ่บ่แม่น
ว่า
เอาทองลาวเอาทองลาวเป็นแบบนี้แล้วบ่ต้นก็บ่ซื้อเท่านั้นแล้วมัน
เพิ่น เพิ่น
บ่แม่นทอง
เขียวแบบนั้น
ว่าเก้าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พู้นใดเพิ่นว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เด้ทองบ้านเรานี่
ปลอมสำหรับเขียวๆน่ะ อืมทองมันก็ต้องเหลืองมันต้องสมๆตัวอาจารย์
เออ
อันยังมีผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเนาะลูกอยากซื้อทองเมื่อให้แต่กรุงเทพอื้อกูบ่อยากได้กูอยากได้ทองลาวอื้อทองไทยนี่มันขายบ่ได้เออขายอยู่
อืม เอ อ
เออ
ลาวมันขายบ่ได้
เออๆ
อืมแต่คนลาวก็ที่จริงก็อยากได้อยู่แหละทองไทยแต่ว่าอยากอยากอิหยังอ่ะอยากเอาเปรียบเขาอ่ะ
เป็น อืม
บ่รับซื้อเด้อทองไทยเด้อทองบ่ฮอดเก้าสิบเก้าที่จริงอยากได้สิตายห่าอยู่แล้วแต่อยากบีบเขาเข้าใจบ่
อืม เว้าง่ายๆ
อยากบีบคนบ่มีทางสู้
บัด บัด บัดหน้าว่าคนลาวนี่เป็นคนฉลาดส่องใสเพิ่นว่า ประเทศจั่งใดว่าต้มกันเองก็เป็น <coughs> งงแล้วข้อยว่าซี้
มันก็ฉลาดตัว
อะ
อืม
นี่ๆๆมีสองสามมื้อที่ผ่านมาได้ยินข่าวเด้อ้าย
ข่าวอีกแล้ว
สิบ่ให้ใช้อินเทอร์เน็ตว่าซั่น
อืม
อู้ อยากถามเด้อ้ายๆนี่ อินเทอร์เน็ตมันมีผลเสียแนวใดอยากรู้คือกันเดะ
อินเทอร์เน็ตมีผลเสียจังใดโอ้โห
คือเพิ่นคือบ่อยากให้เราใช้
คนเฮาลืมตาอ้าปากได้นี่ก็เพราะอินเทอร์เน็ตเด้อืมสมมุติว่าเฮาอยู่นี่เฮาสิเฮาอยากขายไก่
เออ ๆ ๆ ๆ
เอา
เฮาอยากขายไก่เฮาก็ถ่ายลงเนาะถ่ายลงออนไลน์นี่เด้อไก่ตัวนี้ข้อยอยากขายเท่านั้นเท่านี้หรือข้อยอยากขายงัวตัวนี้ข้อยอยากขายควายตัวนี้เฮามีตลาดอยู่ในมือเด้
เออ เออ ๆ โอ
ถ้าเฮามีโลกออนไลน์มีตลาดอยู่ในมือเฮาจะเป็นของตลาดเด้
้ ถ้า ถ้าคนคิดเป็น
ถ้าคนคิดเป็นถ้าคนฉลาด
อืม ถ้าคนฉลาด
ถ้าคนโง่ก็บ่มีหยังเล่นแต่เกมก็โทรหากันแค่นั้นแหละ
โอ
แต่คน้ฉลาดก็คือว่าเฮามีตลาดอยู่ในมือเฮาจะขายหยังเฮาปลูกผักเฮาขายนี่เด้อผักเด้อ
เออๆคือคือ คืออ้ายต้นนี่เนาะ
มาซื้อเด้อ
สร้างตัวเองจากอินเทอร์เน็ตเด้นี่เขาว่า
แม่น
ปั้นตัวเองนะเฮ็ดให้ทุกคนรู้จัก
บางคนก็ขายของออนไลน์จนร่ำจนรวย
โอ้
แม่น
เอาใส่ในอินเทอร์เน็ตบ่
เออ ก็ใช้อินเทอร์เน็ตละจารย์เขาใช้อินเทอร์เน็ตที่โพสต์ขายได้นะ
เอา
เอาง่ายๆว่างหนึ่งนี่เนาะไอ้โบอันโควิดเนาะ
โควิด
ปิดโรงเรียนให้ลูกเรียนอยู่บ้าน
อืม
อืม
คันบ่มีอินเทอร์เน็ตสิเฮ็ดได้บ่เอ้า
เอาก็สิบ่เขียนจดหมายหากันหมดล่ะ
เรียนออนไลน์
แม่น เรียนออนไลน์เพิ่นว่าเห็นบ่แต่ว่าประเทศไทยนี่เพิ่นแข่งขันกันพัฒนาให้ speed ความเร็วเด้อบัดนี้แต่ละค่าย
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
ญาติกันเด้บัดบ้านเฮาเพราะว่าสิปิดบ่เต้ยพ้นแล้วว่าเอ้าแล้วสิพากันหูหนวกตาบอดอีกบ่สิบ่พากันไปใช้โทรศัพท์อันอีจังตะกี้นะอ้ายยี่ห้อหยังใหญ่ๆ
โอ้ย
โอ้ยก็มีแต่มุดดินหนีพู้นแหล
น่ะ
เพิ่นก็สิ้
เออ
วอืม
เพิ่นก็สิปิดตั่วซุมื้อนี้ก็ถือว่าคนหูแจ้งตาใสก็อินเทอร์เน็ต
เออ
อืม
แล้วเฮาก็สิไปกลับไปฟังไอ้วิทยุบ่
เอา
วิทยุฟัง วี ซี ดี ฟังอิหยังกาเซ็ตบ่อ้าย
ก็จั่งซั้นตั่ว มันจั่งสิคนบ่รู้
เขาเอิ้นอิหยังที่ม้วนๆเป็นเป็นเส้นเป็นสายอะนะสิกลับไปยุคนั้นบ่
คือว่าประเทศที่เจริญเจริญคือประเทศไทยหรือว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเพิ่นบ่ได้ปิดอินเทอร์เน็ตนะคือว่าเพิ่นยังรวยนี่
อืม
สหรัฐอเมริกาเพิ่นก็เสรีนะเรื่องอินเทอร์เน็ตนี่เพิ่นบ่ได้ปิดเด้
บ่
อือโลกมันไปฮอดไสแล้ว
นั่นแหละว่ามันคือแตกต่างแท้เอามาเห็นในเอาสังคมไทยคือแนวหนึ่งบัด
คนรวยนี่ก็เพราะอินเทอร์เน็ตได้แต่คนคนรวยก็เพราะอินเทอร์เน็ตคนรวยนี่มีอินเทอร์เน็ตหลายของลาวก็ถือว่ามีหน้ามีตาโลก
เขาไปแฮ่งแข่งขันกันน่ะนะ อืม คือคือคือไอ้ต้นนี่เนาะสมมุติมื้อหนึ่งมีชื่อเสียงนี่โด่งดังนี่สามารถขายของออนไลน์ได้เด้นี่
แม่นๆได้
นะบ่ต้องจำเป็นต้องไปเปิดร้านยิ่งใหญ่เลยแค่เจ้าสั่งมาข้อยจัดออเดอร์ให้เจ้า
อือ อยู่ในตลาดอยู่ในมือตลาดอยู่ในมืออยู่ว่ะ
เงินเข้าเงินออกข้อยรู้จักเบิด
ตลาดอยู่ในมืออืม
อืมนี่คือคือผลประโยชน์ที่ได้
นี่แหละ คือเขาอยากขายขายที่เนาะอยากขายที่เอาโพสต์ขายอยู่ใน้เฟซบุ๊กหรือแม่นหยังแพลตฟอร์มต่างๆก็มีคนเห็นแหละ
โอ เออ
ถ้าว่าปิดปิดอินเทอร์เน็ตน่ะสิย่างไปบอกข้อยอยากขายที่เด้อ
หรือว่าไปติดเจี้ยคือสมัยเขาลงคอนเสิร์ตตะกี้บ่
เออ ถ่ายรูปไปให้เขาเบิ่งถ่ายรูปไปให้เขาเบิ่งเนาะถ่ายรูปไปใส่กระดาษไปให้เขาเบิ่งนี่นี่ที่ข้อยนี่
แปะ เออหาแปะตามบ้านบ่แนวนั้นบ่อันนี้โพสต์บาดเดียวนี่เห็นกันทั่วโลก
มันสิได้บ่เออ ความโง่ความจ้า
โป่งเดียว
อืมว่า
คิดได้จังได
เนาะพี่น้อง
ก็สิปิดตั่วก็สิคนย้านกันลื่นเนาะคือจั่งข้อยนะเจ้าลื่นข้อยก็สิปิดของเจ้านั่นตั่ว
อืม
อืม
นะก็สิแบบประมาณนั้นตั่ว
ลื่นจังได๋ไอ้โบลื่นจังได๋
เอ้าเนาะข้อยฉลาดส่องใสแล้วมีอินเทอร์เน็ตมาแฮ่งฉลาดส่องใสกว่า
อ้อ
อืม
เฮ็ดจั่งใดซะ
อ๋ออยากให้
แต่ข้อยมีอำนาจอะ
อืม
ก็อยากให้หูหนวกตาบอด
ก็สิ
อืม
จักแหล้วบ่ได้เว้าแหล้วตอนนี้ก็สิคนก็สิคิดเองนะคนเนาะเพราะว่าคนทุกคนมีสมองมีมันสมองบ่บ่สามารถให้ไผมาจูงจูงจมูกได้คือจั่งงัวจั่งควายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่า
อืม โอเคโอเคคลิปนี้นะบ่าวเต้ยพลก็สิรบกวนส่ำนี้เว้าหลายก็อย่า
ส่ำนี้บ่เดี๋ยวนี้
ส่ำนี้แล้วยันอ้ายเมื่อย
โอ๊ย
สั้นกว่านี้
ส่ำนี้แหละมีอยากถามอยู่อยากถามอ้ายต่ออยู่เรื่องหนึ่ง
จักนาทีเลย เรื่องใหญ่เลย
เขาว่าคันให้ถามก็สิถามเ
โอ๊ย
เรื่อง
ขาว่าอู้ว่าพวกมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ว่าเป็นพวกโง่พวกจ้า
ฮ้วย
ข่อยมาข่อยบ่ได้มาเมืองไทยข่อยก็ยังมีเงินเฮ็ดเรือนซื้อรถใหญ่ขับเขาว่า
ก็ จะ เนาะเว้าจั่งซี้คนลาวสิซังเจ้าได้บ่แต่พ้น
เขาคอมเมนต์ว่าข่อยคอมเมนต์มันมีคอมเมนต์เด้
นั่น
บ่แม่นข่อยเว้าเด้เขาคอมเมนต์ว่าให้
อย่าเอาอย่าเอามาตรฐานของตัวเองไปวัดวัดกับคนอื่นเนาะ
เออ ข้อยบ่จำเป็นต้องมาประเทศไทยข้อยก็มีบ้านมีรถเขาว่าพวกที่มาไทยนี่พวกจ้าพวกโง่
อืม อืม
อ๋อ
คันว่าค่อยคันว่านั้นข้อยจะเปรียบเทียบเดี๋ยวคันว่าเจ้าเก่งแท้เป็นหยังคือบ่เป็นนายกคือสอนไซนะเอาเอาจะถามคืนเอาอย่าเอามาตรฐานของตัวเองไปวัดของคนอื่นเนาะคนอื่นเก่งกว่าเจ้าก็ยังมีแม่นล่ะวะ
เออ อา อืม แม
มาร์คซักเกอร์เบิร์กอ้าวคือเก่งกว่าเจ้าเอา
่นๆ พอเขาผลิตเนาะ
อ่า อ่า
ก็
แพลตฟอร์ม Facebook เป็นของเขาเอา
เขาตั้งให้คนใช้ทั้งโลกนะเออคันเก่งแท้
แม่นเออเป็นหยังเจ้าคือบ่เฮ็ดได้คือเขาอย่าไปเอามาตรฐานของตัวเองไปวัดกับคนอื่น
ขี้แข้วนะขี้โม้ขี้แข้วซื่อบ่
บ่มีหยังดอกมีขี้มาปลาแดกอิหยังเด้ว่าขี้โม้ไปซื้อเอาเพื่อเอาชนะนึงอืมคนแบบนี้บ่แม่นคนรวยดอก
อื ม แม่นสบาย
คนแบบนี้คนรวยเขาสิรวยทั้งสมองรวยทั้งอ่าความเว้าความว่าแม่น
ปัญญา อืมรวยทางปัญญา
ถ้าคนรวยได้
โอเคนะ
คนรวยเขาจะบ่แม่นนี่เขาสิทำตัวแบบเงียบๆคือคนรวยบ้านข่อยน่ะใส่เกิบไปแตะหากินแกงหน่อไม้แต่ปั๊มน้ำมันสี่ห้าปั๊มพู้นรวย
แม่นแม่นเนาะอ้ายเนาะ อืม หากบ่ออกมาขี้โม้ขี้คุยเด้
บ่ว่าขี้โม้ขี้คุยใส่เสื้อขาด
บ่สนนำไผอีก
เสื้อขาดเจ้าสังเกตเห็นบ่แม่ค้าอันเจ้าของร้านทองในประเทศไทยใส่เสื้อขี้แห่ขาด
บ่ได้ใส่ทองเด้อ้าย
ขี้แห่ขาด
เออแม่นแล้วก็บ่ใส่ทองเด้ขายทองแต่บ่ใส่ทองเป็นเรื่องแปลก
ขี้แห่ กินแต่ผักกินแต่หยังรวยแท้ๆ
แม่นแม่นแม่น
อือบ่ได้กินเนื้อกินหยังบ่ได้กินหรูหรากินผักกินกล้วยกินหยังหารวยใส่เสื้อตัวเก่า
แม่น แม่นเพิ่นแฮ่ง
เป็นอาทิตย์ใส่เสื้อตัวเก่าอ่ะประหยัดแท้
เพิ่นแฮ่งมีเพิ่นแฮ่งสุขุมเนาะอ้ายเนาะ
คนรวยเป็นแบบนั้นคนรวยจาน
แม่นแม่นแม่นโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะเต้ยพลก็สิจบไปเพียงส่ำนี้แหละอ้ายขอบอกขอบใจหลายๆที่มาถามอ่ามาตอบครับตอบให้น้องให้หายสงสัยหลายๆเรื่องหลายราวไอ้โบ้นำสบายดีเด้ออ้ายเด้อขอบใจหลายๆ
ครับ
สวัสดีครับไปแล้ว